สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการทำคุกกี้เนยนะคะ ซึ่งคุกกี้เนยเนี่ยก็จะเป็นขนมโปรดของใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่เรารู้หรือไม่ว่าวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำคุกกี้เนยนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ มีเนยค่ะ แล้วก็ไข่นะคะ ส่วนผสมง่าย ๆ ที่เราสามารถหาได้ไม่ยากเลยนะคะไปดูวิธีทำกันค่ะ
วิธีทำง่ายๆ เพียงแค่เราเอาส่วนผสมทั้งหมดผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ในถุงบีบแล้วก็บีบออกมาเป็นรูปร่างต่างๆ ตามต้องการนะคะ จากนั้นก็เอาเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 170 องศาประมาณ 15-18 นาที เพียงเท่านี้เราก็จะได้คุกกี้เนยที่หอมกรอบอร่อยค่ะ
เป็นไงคะคุกกี้เนยของเราน่ารับประทานหรือยังคะ ทีนี้เราก็สามารถที่ทำคุกกี้แจกให้กับเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องได้ในเทศกาลต่างๆ ทั้งในปีใหม่วันเกิดวาเลนไทน์ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ